สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้อยนะคะ ในชั่วโมงที่2นะคะของสัปดาห์นี้ วันนี้นะคะเราจะมาดูผลการทดลองในการปลูกถั่วเขียวจากเมื่อวานนะคะ ที่เราทำการปลูกถั่วเขียวกันไป จำกันได้ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าหลังจากที่เราปลูกแล้วทิ้งไว้1คืนเนี่ยถั่วเขียวที่เราเพาะไว้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเปิดกันเลยนะ นี่นะคะ หลังจากที่ผ่านไป1คืนแล้ว เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เมื่อได้รับน้ำหรือความชื้นเนี่ย เปลือกก็จะอ่อนนุ่มลง ทำให้รากเนี่ยงอกออกมา เห็นไหมคะ นี่มีรากงอกออกจากเมล็ดถั่วเขียว อันนี้แค่ผ่านไป1คืนนะคะ ทีนี้ เราก็ปิดไว้ เสร็จแล้วก็ น้ำนะคะนำน้ำมาลด ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ หลังจากรดน้ำเสร็จนะคะ เราก็เก็บไว้อีก1คืน แล้วเด็กๆก็มาดูกันซิว่าคืนต่อไป รากมันจะงอกออกมาอีกไหม หรือมันจะกลายเป็นพืชออกใบมาเลย ถ้าอยากรู้นะคะครูน้อยอยากให้เด็กๆเนี่ยลองไปทำการเพาะเมล็ดกันที่บ้าน จะใช้เมล็ดถั่วเขียว หรือเมล็ดอย่างอื่นก็ได้ที่เราสามารถหาได้โดยทั่วไปนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ มันจะได้ไม่เปลือง เอาไปหาที่มันอยู่ในรอบตัวเรา อาจจะอยู่ในครัวหรือที่เราซื้อมาทานหรือหาได้จากรอบๆตัวเราก็ได้ค่ะ ใครที่อยากจะโชว์ผลงานนะคะ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งมาให้ครูดูที่ LINE ID นี้นะคะ ที่อยู่หน้าจอเลย ไม่จำกัดเวลานะคะ ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ถ่ายส่งมาเมื่อนั้นก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูน้อยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปยังไม่จบนะคะเด็กๆ ครูน้อยมีคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปมาให้เด็กๆได้ดูกันก่อนที่จะไปทำการทดลองปลูกนะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ความฝันของฉันเริ่มต้นจากถั่วงอก
มืออะไรจู้
ทำไมถั่วงอกร้านนั้นขายดีจังเลยอ่ะแม่
ก็ในตลาดมีอยู่ร้านเดียวนี่
งั้นเรามาปลูกถั่วงอกขายกันดีไหม
ก็ลองดู นี่ ให้โตเร็วๆ เหมือนถั่วงอกนะเราอะ ไม่เป็นไร ลองปลูกใหม่ดู การปลูกถั่วงอก
แม่จบแค่ ป.4 มีความรู้แค่พออ่านออกเขียนได้ แต่แม่ชอบที่จะแก้ปัญหา
จะได้ผลลัพธ์
ก็ลองดู
แม่เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
อะไร ไม่ได้ร้อง อีกรอบนึง อีกรอบนึง เอาแล้วนะ
มันจะได้ผลเหรอแม่
ก็ลองดูนะ
คำว่าลองดูของแม่นี่แหละ เป็นปุ๋ยอย่างดีที่คอยบำรุงรากของความอยากรู้ อยากทดลองของฉันให้งอกงาม ไม่มีวันสิ้นสุด
เราลองมาปลูกอย่างอื่นดูไหม
ก็ลองดู
ดร.เนตรนภา แซ่หลี ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรี ปัจจุบันทำวิจัยอยู่ที่ประเทศสวีเดน แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก